เขาว่ากันว่าในแมพกระโดดนี้มีบางสิ่งบางอย่างให้เราเนี่ยทำการค้นหาสิ่งที่เราต้องค้นหาเรียกว่าสิ่งลี้ลับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าในแมพกระโดดนี้มันมีสิ่งลี้ลับอะไร map นี้มีชื่อว่า Smash Face Tower คือใน map นี้เนี่ยเป็น map ใหม่เลยทุกคนตรงกลางแมพกระโดดเนี่ยก็จะมีผู้สร้างนะหรือว่า creator เนี่ยโอ้โหเขาแบบว่าเอารูปปั้นเขาเนี่ยมาตั้งไว้ตรงนี้เลยปกติแมพกระโดด tower เนี่ยมันจะเป็นมือตบใช่ไหมแต่ว่าใน map นี้เนี่ยเป็นหมัดนะทุกคนนะนี่เป็นหมัดแบบนี้เอออุ๊ย <laughs> เพื่อนเดินมาพอดีอะเพื่อนเราไม่ได้ตั้งใจนะเพื่อนนะหมัดหนักเหมือนกันนะเนี่ยโอเคมาทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มทำการค้นหาความลับในแมพกระโดดนี้กันดีกว่าหรือว่าเราต้องเดินเข้าไปในนี้อ่ะเดี๋ยวไปดูกันทุกคนนะคือในนี้เนี่ยพอเราเดินผ่านเข้ามาเนี่ยก็เหมือนกับว่าเรามาอยู่ด้านนอก tower แล้วคราวนี้มันก็มีให้เราแบบกระโดดขึ้นไปเอ๊ะเดี๋ยวนะเหมือนกับว่าด้านบนนั้นด้านบนนั้นน่าจะเป็นเอ่อมือตบอ่าไอ้ตรงเนี้ยคือมือตบนะอ๋อเหมือนกับว่าออกมาเอามือตบเหรอนี่ไงเรียบร้อยทุกคนนะแค่นี้เหรอชิวๆนี่มีมือตบแล้วแต่ว่าตรงนี้นี่สิตรงนี้เนี่ยเหมือนกับว่ามีเครื่องหมายคำถามแสดงว่าเราเนี่ยสามารถทะลุเข้าไปได้ฟืบเฮ้ยพอเราทะลุออกมาเนี่ยเราก็มาเจอกับเอ่ออะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะเหมือนกับว่าเป็นร่างดำๆแต่ว่าตรงนี้นี่สินี่ตรงนี้ทุกคนเนี่ยตรงนี้มันมีเหมือนกับว่าแผ่นประกาศตามหาว่าคนนี้ได้หายไปเรานั้นก็ได้เจอเขานี่ไงเขาก็มายืนตรงนี้ไงเอออ้าว step เดิมเลยทุกคนนะพอเราเข้าไปใกล้ร่างดำๆนี้เราก็ถูกเตะออกจาก map คือถูกเตะเลยแล้วก็ต้องออกอ่ะแล้วคราวนี้เนี่ยเราก็ต้องกดเข้าไปใหม่เดี๋ยวเรามาตรงนี้ก่อนดีกว่าทุกคนนะซึ่งตรงนี้เนี่ยเอ่อพอเรามาเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีคนอยู่ด้านล่างนะอยู่ด้านล่างน้ำแข็งซึ่งว่าเขาเป็นใครเดี๋ยวนะตรงป้ายนี้มันเขียนว่าอะไรตรงป้ายนี้มันแปลว่าคนเหล่านี้เนี่ยพยายามที่จะเปิดเผยความลับของแมพกระโดดนี้ก็เลยกลายเป็นว่าพวกเขาเนี่ยมาถูกแช่อยู่ในน้ำแข็ง อ๋อโอเคเข้าใจแล้วเนี่ยตรงป้ายตรงนี้เนี่ยมันเขียนบอกไว้เลยว่าพวกคนเหล่านี้พยายามที่จะเปิดเผยความลับในแมพกระโดดนี้นะก็เลยโดนเลยแมพกระโดดนี้เริ่มน่ากลัวเนี่ยตรงนี้คืออะไรวะอย่าบอกนะว่าเดินไปได้คิดว่าได้นะทุกคนนะเนี่ยเพราะว่าตรงนั้นคือกล่องของขวัญเฮ้ยมีกล่องของขวัญซานตาคลอสเหรอใช่เพราะว่ามันอัปเดตวันคริสต์มาสไงทุกคนในแมพนี้ อ้าว อุ้ยเราก็ถูก warp มานี่เลยเฮ้ยนี่มัน Evil Santa นี่ว่ะ <laughs> นี่เราถูก warp มาเจอ Evil Santa เหรอเนี่ยตอนนี้เราก็เลยกลับมาอยู่ตรง map กระโดดที่เดิมนะเดี๋ยวเราเข้าไปตรงนี้ใหม่อีกรอบนึงนะนี่ตรงนี้เลยที่เราเนี่ยไปเจอมือตบใช่ไหมแล้วเราก็ไปเจอกับตัวดำๆมาร่างดำๆแต่คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวจะไปทางนี้ดีกว่านี่ทางนี้ทุกคนซึ่งทางเนี้ยเราอะสามารถเดินไปได้นี่ไงเราสามารถเดินตรงนี้ได้ปุ๊บแล้วเราอ่ะก็มาเจอกับคนคนหนึ่งทำไมรูปร่างเนี่ยเตี้ยๆแบบนี้ล่ะอ่ะเราสามารถกดพูดคุยกับเขาได้นะเขาบอกว่ากลับไปให้เราเนี่ยเดินกลับไปทุกคนเขาบอกว่าให้เราเดิน อะไรนั่นน่ะ เออ คือเขาบอกว่าให้เราเนี่ยหันหลังกลับไปหรือว่าเดินกลับไปเพราะว่าด้านเอ้า ตกลงมานี้เลยเดี๋ยวนะแป๊บนึงเหมือนกับว่าเราตกลงมานี้อ่ะแล้วก็ยังไงมีทางออกปะอ๋อนี่ไงแล้วก็มาโผล่ตรงนี้หรอแล้วมันจะขึ้นไปตรงไหนเนี่ยอุ้ยอ๋อแล้วก็จะมาโผล่ในห้องนี้อุ้ยนี่มันบ๊อบนี่บ๊อบใช่ทุกคนจำบ๊อบได้ไหมซึ่งบ๊อบเนี่ยจะอยู่ใน map Punch Button Tower บ๊อบเนี่ยก็จะเป็นปีศาจที่ซ่อนตัวอยู่ใน map กระโดดแล้วเขาก็มาอยู่ใน map นี้โดนตัวได้ปะเนี่ยอ้าว นั่นไงพอเราโดนตัวปุ๊บเราก็นั่นแหละทุกคนโดนเตะออกจาก map อีกแล้วสมมติว่าถ้าเกิดเราใช้หมัดต่อยไปไงเหมือนที่เพื่อนต่อยอะ ปึ๊บเฮ้ย บ๊อบตุยปะ บ๊อบตุยไหมแต่ว่าเหมือนกับว่าบ๊อบเนี่ยเป็นผีอยู่แล้วไงต่อให้เราต่อยยังไงเนี่ยบ๊อบก็ไม่น่าร่วง ใช่ไหมบ๊อบงั้นเดี๋ยวเราทำการกระโดดขึ้นไปก่อนดีกว่านะเพราะว่าเราก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ารหัสมันอยู่ตรงไหนเพราะว่าไอ้ห้องนั้นน่ะมันมีให้เราใส่รหัสใช่ไหมทุกคนนะเหมือนกับว่าต้องกระโดดขึ้นมาตรงนี้เออ <laughs> จะกระโดดกลับทำไมเนี่ยโอเคแล้วก็ขึ้นมาตรงจุดที่แกล้งกันคือเหมือนกับว่าไอ้ตรงนี้ตัวอะไรเนี่ย <laughs> เดี๋ยว มีตัวอะไรอยู่เนี่ยเดี๋ยวนะมันคือตัวไร่เหมือนนกเลยนกอะไรก็ไม่รู้สังเกตไหมว่าตรงกำแพงตรงนั้นน่ะมีรอยมือ เฮ้ยไปดูกันว่าเราจะไปเจออะไรอีกอ่ะมาชั้นสีเหลืองเลยทำไมนี้มันมายังไงโอเคมันสไลด์มันสไลด์โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวก็สไลด์เดี๋ยวก็ไม่สไลด์อ่ะพื้นจะลื่นไปไหนเนี่ยโอเคขึ้นมาแล้วสีเหลืองแป๊ดเลยอ่ะบอกเลยว่าสีเหลืองแป๊ดจริงๆฮึบ ฮึบโอเคนี่เลยอ่ะขึ้นมายังจุดนี้ซึ่งตรงจุดนี้เฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคนสังเกตไหมว่ามันมีลูกศรนี่ไงแสดงว่าเราเดินไปได้เดินไปกันไป นี่ไงเดินไปได้จริงด้วยทุกคนแล้วตรงนั้นน่ะเหมือนกับว่ามันมีเป็นเครื่องหมาย question mark แล้วถ้าเกิดเราเดินตรงไปเนี่ยเราจะตกหรือเปล่าเพื่อนมาดีเฮ้ยเดินได้จริงด้วยทุกคน เพื่อนเดินไปแล้วโอเคงั้นเราก็เดินบ้าง ปึ๊บ เอ้านี่ไงได้แล้วเมื่อกี้มันขึ้นว่า teleport ไม่สำเร็จใช่ไหมแต่ว่าพอเดินเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็ถูก warp มาที่ห้อง backroom แล้วตรงผนังตรงนี้เนี่ยเขียนว่า help หรือว่าช่วยด้วยไปไปมาๆเรามาอยู่ในห้อง backroom ได้ยังไงเนี่ยโอ้โหเราไม่น่าเจอทางออกแล้วแหละวิธีเดียวนั่นคือทำการเกิดใหม่ไปทุกคนเกิดใหม่ไปเลยแล้วเราเนี่ยก็จะไปเกิดยังจุด map กระโดดแต่คราวนี้เนี่ยเราก็ต้องทำการกระโดดขึ้นไปใหม่ไงไปต่อกันดีกว่าทุกคนหลังจากที่เมื่อกี้นี้เราเนี่ยถูก warp ไปที่ห้อง backroom อ่ะมันจะมีเหมือนกับว่าเป็นพวกสัตว์เนี่ยมาอยู่ตรงปุ่มแกล้งกันนะเออแบบว่ามีทุกชั้นเลยอ่ะงงเหมือนกันแต่ว่าสัตว์แต่ละตัวก็คือไม่ซ้ำกันเลยทุกคนนะไปกันต่อเดี๋ยวคราวนี้เนี่ยเราจะอยากขึ้นไปตรงด้านบนนะอยากรู้ว่าเราเนี่ยจะสามารถเฮ้ยแป๊บนึงอันไหนไปได้อ๋อเดี๋ยวนะเหมือนกับว่าอันสีขาวปะ ปึ๊บนั่นไง ขอบคุณนะขอบคุณจริงๆไหนๆเราก็หล่นลงมาแล้วใช่ไหมทุกคนก็เลยเข้ามาในห้องนี้ซึ่งในห้องนี้เนี่ยเพื่อนเราเนี่ยใส่รหัสเลขศูนย์แล้วก็หกสามตัวเห็นไหมเราก็เลยแบบว่าเข้ามากับเพื่อนนะพอเราเข้ามาในห้องนี้เนี่ยปรากฏว่าเราก็จะมาเจอกับ Gravity Coil ตรงนี้เนี่ยมันมีอะไรบางอย่างให้เราเนี่ยทำการแบบว่าเข้าไปนะทุกคนนะมาเข้ามาอุ้ยโอ้ my god นี่มันคืออะไรเนี่ยปีศาจร่างอะไรเนี่ยเฮ้ยทุกคนไม่เคยเจอตัวนี้ในแมพกระโดดเลยแล้วก็ตรงกำแพงนั้นเขียนว่า die หรือว่าตุยนั่นเองถ้าเกิดเราโดนตัวมันเนี่ย นั่นไง นั่นไงทุกคนเราเนี่ยก็จะถูกเตะออกจาก map นะเราถูกเตะออกจาก map ประมาณสามรอบเลยนะตอนนี้ก็เลยเข้ามาใน map กระโดดใหม่คือจะบอกว่ารหัสตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเลขศูนย์แล้วก็หกสามตัวหนึ่งสองสามนี่เลยอ่าเห็นไหมทุกคนได้เลยเดี๋ยวเข้าไปเอา Gravity Coin ก่อนแล้วกันนะจะได้แบบว่ากระโดดง่ายขึ้นเพราะว่าเราเนี่ยไม่ถึงเส้นชัยสักทีนะเจอความลับเยอะมากตอนนี้เราก็ใช้ Gravity Coin ในการกระโดดขึ้นมาเลยแล้วกันนะเพราะว่าเราก็อยากรู้ว่าถ้าเกิดเรากระโดดไปเรื่อยๆเนี่ยขึ้นไปสูงๆเนี่ยเราเนี่ยจะไปเจอความลับอะไรอีกสังเกตไหมว่าตรงนี้ทุกคนเนี่ยนะเอ่อตรงใต้นี้เนี่ยมันมีเหมือนกับว่าเป็นหน้ามีมอะเป็นหน้ามีมก้าวแก๊กนะแต่ว่าหน้ามันดูแปลกๆนะแต่นี่ว่าเราขึ้นไปตรงเส้นชัยก่อนดีกว่านะเดี๋ยวเราจะไม่ถึงโอเคเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราก็ใกล้ทุกคนนะที่ขึ้นมาถึงไวก็เพราะว่าเรามี Gravity นี่แหละนี่เลยถึงแล้วถึงแล้วมาดูกันว่าตรงด้านบนนี้ของรางวัลคืออะไรอ๋อจะบอกว่ารหัสรหัสเนี่ยทุกคนรหัสประตูด้านล่างเนี่ยอยู่ตรงเส้นชัยนี่เองนะโอ้โหถึงว่าเพื่อนเรารู้รหัสได้ยังไงที่มันเป็นเลขศูนย์แล้วก็เลขหกสามตัวไงกระโดดมาตรงนี้อ่าอันนี้คืออะไรวะถึงไหมเนี่ยเดี๋ยวนะฮึบเฮ้ยถึงด้วย <laughs> ไม่ต้องเดาให้เมื่อยนะเพราะว่าใช้ Gravity แป๊บเดียวโหตรงนี้เดี๋ยวนะคือจะบอกว่าใช้ Gravity ก็ได้แต่ว่าต้องแม่นยำหน่อยปึ๊บโอเค ฮึบโอ้จะถึงแล้วโอเคเหยียบลงตรงนี้เล่เรียบร้อยวู้ฮู้เย่ถึงแล้วทุกคนมาในที่สุดแล้วก็มาถึงตรงเส้นชัยของแบบนี้ได้แล้วนี่เลยตรงเส้นชัยเนี่ยมันก็จะมีรหัสบอกนั่นคือรหัสประตูด้านล่างแล้วก็จะมีเป็น speed coin แบบนี้ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นชุดที่เราใส่ใช่หรือไม่น่าจะใช่แหละนี่ไงทำไมถึงต้องเป็นชุดสูท
พี่จะใส่สูทมาทำไม
อ๋อเพราะว่าชุดนี้เนี่ยเป็นชุดของผู้สร้าง map นี้ <laughs> ผู้สร้าง map นี้เขาใส่ชุดนี้ไงทุกคนเออจำได้แล้วแต่ว่าความลับยังไม่หมดแต่เพียงเท่านั้นนี่เลยคือจะบอกว่าพี่นิวอะเห็นทางเดินไปตรงนี้นี่โดยการที่แบบว่าอ่าลงมาตรงชั้นสีม่วงตรงนี้ทุกคนถ้าเกิดเราเดินมาตรงนี้แล้วนี่เลยก็ให้เราเนี่ยอ่าทำการเดินตรงไปเนี่ยเดินตรงไปตรงไอ้หน้าก้าวแก๊กนั่นน่ะเราก็ทำการเดินไปตรงนี้เพราะว่าเราสามารถเดินกลางอากาศได้แต่คราวนี้เนี่ยก็ให้เราเดินทะลุไปตรงด้านหน้าปะแล้วเราเนี่ยก็จะเดินทะลุมาใช่ไหมทุกคนนะซึ่งจะบอกว่าเราก็ค่อยๆเดินมานะเหมือนกับว่าถ้าเกิดเราเดินแบบว่าเดินเร็วเกินไปเนี่ยเราจะล่วงได้ตอนนี้เราก็เดินตรงกลางอากาศออกมาไกลมากเลยทุกคนนะแต่ว่าเราก็ยังไม่ถูกว้าไปไหนเลย เฮ้ยนั่นไง อุ้ย โอ้โหทุกคนจะบอกว่านี้เนี่ยคือซุปเปอร์ความลับเลยนะนี่มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นใน map กระโดดนี้นี่มันเจ้านกหวีดหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าเจ้าดอกไม้ใช่ไหมโอ้โหเบคอนที่หายตัวไปใน map กระโดดก็มารอยมือนี้จำได้ไหมทุกคนนะที่เราเจอด้านนอก map กระโดดอะเดี๋ยวนะตรงนี้เราสามารถคุยได้ไหมเหมือนกับว่าเอ่อเด็กผู้ชายคนนี้เนี่ยเดินเข้ามาเจอสิ่งที่เราเจอเหมือนกันแล้วเขาก็พูดว่า what เหมือนกับว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นแล้วตรงนี้สังเกตไหมว่ามันจะมีลูกศรตรงพื้นชี้ไปตรงตัวเจ้าดอกไม้ยังไงเนี่ยคือถ้าเกิดเราเดินเข้าไปใกล้เนี่ยนี่ว่านะเราเนี่ยถูกเตะแน่นอนเชื่อปะล่ะ นอกจากถูกเตะแล้วตุยด้วยโดน jump scare อย่างแรงโอเคทุกคนเราถูกเตะออกจาก map สรุปเลยนะว่าเราเนี่ยถูกเตะออกจาก map นี้ประมาณ ห้าหก รอบได้ ที่เราถูกเตะก็เพราะว่าเราเนี่ยได้ไปเจอความลับหรือว่าสิ่งลี้ลับที่เราเนี่ยไม่ควรจะไปเจอ เราเนี่ยเลยถูกเตะออกจาก map นั่นเอง เพราะว่าใน map กระโดดนี้เนี่ยมันก็ได้เฉลยแล้วว่า ถ้าเกิดใครเนี่ยพยายามตามหาความลับ ก็ถูกแช่น้ำแข็งแบบนี้เห็นไหมทุกคนนะ เหมือนกับว่าใน map กระโดดนี้เนี่ยมันเนี่ยไม่ต้องการให้เราเนี่ยตามหาความลับนั่นเอง ถือว่าเป็น map กระโดด tower ที่มีความลับเยอะมากนะ แล้วแต่ละความลับนี่คือน่ากลัวด้วย ถ้าเกิดใครอยากเจอความลับใน map กระโดดนี้เพิ่มเนี่ยก็ต้องลองเข้ามาเล่นกันนะ แล้วก็จะบอกว่าใน map นี้เนี่ยให้เราเนี่ยทำการกดตรงนี้ทุกคนเนี่ยกดตรงปุ่มนี้นะอ่ะพอเรากดมาเนี่ยเราเนี่ยก็จะได้ item มาใส่ฟรีๆ แต่คราวนี้เนี่ยมันสามารถคลิกใส่ได้แค่ครั้งเดียวนะ สมมติว่าพี่นิวเนี่ยจะเอาเป็นปีกสีดำอันนี้อ่าเนี่ยมันจะให้เราลองใส่เฮ้ยเราก็จะได้ปีกมา ซึ่งเป็นปีกที่ขยับได้ด้วยโอ้โหอลังการอะแต่ว่าบินไม่ได้นะ เอาไว้ใส่สวยๆเฉยๆแล้วก็จะมี item นี้เนี่ยเหมือนกับว่าเป็นมงเห็นปะอุ้ยสวยงาม